นะครับอันนี้ก็คือตู้เชื่อม DELTON สามระบบนะครับอันนี้ก็คือจะ test test ระบบการเชื่อมแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ให้ดูนะครับว่าแบบเนี้ยบนลวดลวดเชื่อมไฟฟ้าแบบนี้นะครับก็วิธีต่อแบบนี้เลยนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ ตามตามอันนี้มันเลยข้างบนดำข้างล่างแดงนะครับแต่ถ้าว่า mix ฟักกอเราต้องเปลี่ยนเอา เอาเอาตัวเนี้ยเอาสายกาวมาไว้ที่ที่สีแดงข้างล่างนี่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลองดู test จะดูว่าการเชื่อมเป็นยังไงบ้างนะครับกับตู้เชื่อมราคาถูกๆได้ระบบเยอะเหลือเกินนะครับ เพื่อนๆก็ปรับโหมดตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้มีปรับโหมดโหมดใหม่ไม่มีก่อนแล้วก็ปรับไฟ อันนี้ไม่ตรงนะครับแอมเนี่ยอย่าไปปรับเจ็ดร้อยไปนี่คือประมาณสัก ห้าสิบได้มั้งเจ็ดร้อยนะครับ โอเคนะครับก็คือ เชื่อมได้นะครับเชื่อมได้แต่เหมือนที่บอกไว้ในคลิปก่อนก็คือ มันไม่มันไม่ได้ดีเท่ากับของราคาแรงๆนะครับอันนี้ราคาถูกๆน่าจะพันกว่าบาทนะครับตัวเนี้ยก็ให้ดูเนี่ยไฟที่ผมปรับนี่นะครับนี่ไฟเพื่อนๆดูไฟนี่ แปดร้อยเก้าสิบ <laughs> นะครับแปดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันก็แล้วแต่ไฟเนี่ย ลวดเชื่อม สองจุดหก มิลนะครับเพราะฉะนั้นใครซื้อไปก็แนะนำให้ปรับแบบนี้เลยนะครับปรับไว้เยอะๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับตู้เชื่อมที่ว่าแนวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าใช้งานได้นะครับใช้งานได้เพราะว่าของมันราคาถูกๆนะครับใช้แก้ขัดใช้แบบ ใช้แบบไม่เยอะได้นะครับแต่ถ้าใช้เยอะๆก็แนะนำให้ซื้อของที่ว่าราคาแรงๆดีกว่านะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยตู้เชื่อม DELTON นะครับสามระบบ แบบนี้แบบนี้สามระบบแบบนี้นะครับอันนี้ก็ใส่ลวดฟักกออยู่ข้างๆเนี่ย นี่นะครับ ลวดฟักกอนะครับ นี่แบบนี้เลยนี่ลวดฟักกอใส่ได้หนึ่งกิโลกรัม นะครับก็มีวิธีการต่อการใส่ให้ตรงนี้หมดเลย นะครับเพื่อนๆซื้อมาใช้งาน แบบ ชั่วคู่ชั่วคราวหรือว่าซื้อมาแบบ จะใช้แบบไหนก็ลองดูนะครับลองดูบางทีอาจจะใช้ได้นานก็ได้แต่ว่านี่เพิ่งเพิ่งได้มานะครับแต่ว่าไฟเนี่ยปรับเท่านี้เลยถึงจะเชื่อมเหล็กกล่องบางๆตรงนี้ได้ นะครับ